วนอยู่ในที่เดิม วนอยู่ในเหตุการณ์สุดท้ายของชีวิต วนอยู่กับคำถามว่า ทำไมกูต้องตายตอนนั้น ตำนานผีตายโหง เสียงเงียบจากความตายที่ไม่ยอมสงบ บางคนตายเพราะโรค บางคนตายเพราะอายุ แต่ผีตายโหงไม่เคยพร้อมตาย มันคือวิญญาณของผู้สิ้นใจอย่างฉับพลัน อุบัติเหตุ ฆาตกรรม ตายกลางทาง หรือแม้แต่ตายทั้งที่ยังไม่ได้พูดคำสุดท้าย จิตแบบนั้นไม่เคยอยู่นิ่ง มันฟุ้ง มันแรง มันแค้น และมันวน วนอยู่ในที่เดิม วนอยู่ในเหตุการณ์สุดท้ายของชีวิต วนอยู่กับคำถามว่า ทำไมกูต้องตายตอนนั้น เล่ากันว่า ถ้าได้ยินเสียงคนเรียกชื่อคุณในที่ที่ไม่ควรมีใคร อย่าขานตอบ เพราะนั่นอาจเป็นผีตายโหง ที่อยากให้คุณตายบ้าง เพื่อมาเป็นเพื่อนกับมัน
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที 50% แต่ฝากได้ไม่เกิน 300 บาท ทำเทิร์น 10 เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ @789steps.